ความสำเร็จเป็นของคนที่ตั้งใจจริงค่ะ ถ้าวันนี้คุณเดินเข้าสู่สนามการศึกษาแล้วคุณมืดแปดด้าน คุณมองหาที่ปรึกษาหรือตัวช่วย เพื่อพิชิตการศึกษาระดับปริญญาตรีโทเอกอย่างมีประสิทธิภาพ ดร.ปูจาก Researcher Thailand จะเป็นคำตอบให้คุณ ดร.ปู นักวิจัยสุดซ่า เราจะมาสร้างโลกสนุกแห่งการทำวิจัย เพลิดเพลินมันฮา สไตล์ติวเตอร์พี่ปู แล้วมาร่วมกันวางแผนทำวิจัยของคุณจากประสบการณ์ของพี่เกือบ 20 ปี ด้วยประสบการณ์การทำวิจัยตลาดมามากกว่า 50 แบรนด์ และการทำโครงการวิจัยให้กับภาครัฐมามากกว่า 10 โครงการ จึงเกิด Researcher Thailand ขึ้นเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักศึกษาและนักวิจัยในเมืองไทย รู้ว่างานวิจัยมันง่ายนิดเดียว มาพิชิตเส้นชัยระดับปริญญาตรีโทเอก ด้วยแบบฝึกหัดโครงสร้างงานวิจัยที่ถูกต้องกับ Researcher Thailand ค่ะ